โอเคครับ สวัสดีพี่น้องชาวแพะแกะนะครับ ทุกท่าน แล้วก็ชาวคนรักวัวทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ ราคาวัวราคาแพะนะครับ ก็ถ้าดูจากแนวโน้มนะครับ ผมเช็คดูในกรมปศุสัตว์นะครับ ก็เห็นได้ว่าแพะเราแล้วก็วัวเรานะครับ เริ่มส่งออกได้นะครับ ก็ราคานะครับ คิดว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ฝั่งบ้านเรานะครับ ก็ตอนนี้ถ้าเป็นราคาแพะก็เห็นที่โพสต์กันก็ประมาณ 80 บาท 90 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าภาคใต้ก็ยังเป็น 100 110 120 อยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สำหรับพี่น้องชาวแพะแกะแล้วก็วัวทุกท่านนะครับ สำหรับใครอยู่จังหวัดไหนนะครับ คอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับว่าราคาตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แนวโน้มเป็นยังไงนะครับ อยากเอามาแบ่งปันกันครับ สวัสดีครับ